กราบสวัสดีคนดูทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้มาอยู่กับผมในเกม PUBG LITE ไม่พูดมาก ลุย
หนึ่งสองสาม
เมื่อมันได้ลงนี่กันเยอะ บอกเลย
สี่
ถ้าเครื่องบินบินไปตอนนี้ตั้งแต่แรกเลยนะ เออบอกเลยอะ
กึ่ง
เป็นดงอะ
กึ่งลำวะ
<laughs> ครึ่งลำอะ
เอาลงไหนวะ
ไอ้ลงวะไอ้ลงตึกไหน
สาม
อ๋อ
ไอ้ลง ไอ้ลงตึกไอ้ลงหลัง
ลงตึกแสมวะ
ตึกเดีย
ตึกไหนอะ
ตึกนี่ไง
อ๋อกูบ้าอ่ะ
นี่เลย อุ้ยเอ้า
ไอ้
กูตกมันโอ้โห เกมเฮียงเนี้ย
เกมโคตรบัสเถียร
เกมโคตรจืดนะไอ้เฮียกูตกมานอกโคตรพ่อเลย
<laughs>
โอ้ยปวดหัวแน่
มึงลงมาได้
ไอ้ ไอ้อยู่กับเบิ้ลไอ้อยู่กับเบิ้ล
กูอยู่บน อยู่ตำบลตึกเนี่ย
แห่ลงไปแห่
แกลงไปเนี่ยไอ้เหี้ย ปวดหัวหาย มันขึ้นนั่นเหรอ
เออ กู
ยาตั้งหน้าเก็บไปเลย ใต้หลักเก็บมัน
เบะแตก
แต่คู่
เป็น เป็นได้ละตกลงมาแตกเบิด
นอกว่ะกูนี่
แยกกันเราอยู่รวมกันเราตายหมู่อะ
มีคนลงตึกสองสามคนเลยนะปะ
ให้ระวังอะเยอะอะ
โอ้บอกเลย เก็บหมวกประแดงแยกตรงไหนวะ
กูนอนอยู่เนี่ย
เฮ้ย มันหมดไปมาแล้ว
เอาแล้วเอาแล้ว
ยิงกูไอ้เหี้ยโหดมึงเหี้ย
<laughs> แค่ไหนแค่เป็นได้อะ
ปล่อยดีไหม จะร่วงละ
มันจะล่วงมาบ่
ยังรู้ว่า บอกแล้วแยกกันเราอยู่รวมกันเราตายหมู่
เจ็บเจ็บ
ไอ้มียาวะ
ตึงข้างเลย ตึงข้างเลย
ไอ้มีไอ้มีมีใหญ่
ตึงข้างดันฟ้าตัว กูอยู่นี่
ๆโอ้ย
เดี๋ยวรู้เลยเดี๋ยวรู้เลยไอ้สัตว์ยิงกูอะ
ไม่ได้แล้ววะ
โอ้ย โอ้ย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 
มีอย่างเหลืองฮะ
ไอ้เชี่ยนั่นมันยิงเอาจังวะ
เอามันขึ้นมาแล้วเอา
อ้าว
โอ้โหไอ้เหี้ยเนี่ย เจ็บไว้ เอาวะเรามีจริงจังใช่ไหม
กูจริงจังเท่าไหร่ไอ้เหี้ยแต่ตะกี้มันตกมาแตกกูนี่งงเลยเอ้ยมันมีคนลงแล้วเหรอวะ ลง มันชนนะ ตัวชน
ไม่ได้มันชวนเข้ามาวะ
แถวกลางอะ ประมาณกลางกลาง
อ๋อแถวกลาง
เออหอลงริม
ไอ้มีคนหนึ่ง
เออให้หอคนเดียว
ไม่ใช่คน
สองสอง
สองคนสองคน
กลางคน
สองสอง
สองคน สองคนสองคนเอ้ยเหี้ยตก
โอ้กระปืนนี่แน่เนี่ยเฮ็ดตกกระแรง
ยา โอ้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 แอนแม่น
ไอ้ระวังระวังระวัง
ยิงกี่แม่นยิงกี่แม่น
ไม่น่ะ
เออ
เอาเลยไอ้มัน ว่าไง
ทำเลยกำลังเก็บปืน
ตบกอก่อนไอเวน
เจ็บเจ็บ
เหี้ยเอาว่า
ไหนวะ
บอลกลาง
มองกันไอ้ เอ้า เอ้า ตกเฉย
เอาไอ้เหี้ยกูก็ตก แม่งเอ้ย
ยิงครูยิงครู
ไปไหนแล้ววะ
มันลงมาแล้วไอ้
แถวนั้น อืม
เอาอะ ที่ล้อแม่งโคตรเอาบอกเลย
เหี้ยมันได้ฆ่าสักตัว
<laughs> ถามแบบสบายใจอะ มันเจ็บนัก
สบายใจตรงไหนมันมีตัวไอ้เหี้ย
ไอ้เจ็บอะไรมันเจ็บนักมันที่แก้มบอกกะเพรามันมีสองตัวลงสองตัว
เออเอาลง
โอ้ยเชี่ยมาตาย
อยากมานะ จังหวะนี้เกมนี้เนี่ยขอแบบ เล็กดอทอย่างเงี้ยโฮโลเนี่ยพอละ
เออเหมือนกัน
ยิงมาโดนเลย
ไปไหนวะ
อ้าวมันหายไปไหนวะ
ไปทางหน้าเปล่า
น่าไปทางหน้าเออ ด้านออกซ้ายเปล่า
ก็โลเจอมาเหมือนกันเนาะ
อืม เข้าไป เล่นในแบนก่อนก็ดีนะ
เออออกซ้ายก็ได้
เล่นง่ายกว่า
จัดไป
ตรงนี้ถ้าหันตัวแล้วแม่งเล่นยากเลยเนี่ย
อืม
มันหนีเขาหรือเปล่าวะ
น่าจะถอยไปดักแถวตั้งหน้าน่ะ
มันต้องหนีอะไรเพราะมันมีสองคน
เอาวะ
เรื่องลุงไว้ใจพวกเราอะ เอาอะ
อุ้ยของเทพอ่ะ
กูแอมยิงเปิ้ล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  เจ็ดเคแต่กูแตกเลยสัตว์
บ้านไหนวะ
โมโหอะ
สองจันเหรอ อ๋อบ้านลุ่มบ้านลุ่มสองจัน จันแรก ตัวหนึ่ง
เนี่ยวะ
สองจันสีชมพูอ่ะ
ภาพกูแบบ
ข้าง ข้างข้างสองจันป้อมอ่ะตัวหนึ่ง
เจ็บเจ็บเจ็บ ตรงนี้มัน
สองจันป้อม
เอ้า มันนอกเฉยไอ้เหี้ย
บ้านบ้านน้อยมีตัวห้องน้ำบ้านน้อย
ให้ไปชุบ
ไอ บี เอ็น เค สี่สิบแปด
ชิดรั้วชิดรั้วจะชาร์จเดม
ไม่รีบไก่วะ
มันกันแล้ว
ไอ้เหี้ยกูหลงทาง
มันชาร์จเดมชาร์จเดมมันชาร์จเดมมันชาร์จเดม
ไอ้อยู่ศพไปเลยอยู่ศพไปเลย เป็นพออายุ
ตัว
มันกำลังรุดศพรุดศพ
ยิงตีเนี่ยเป็นอะไร
มันเอาคายิงหูมันวะ
ซ้ายขวานะมั้ง
เอ้า
โดนไหนยิง
แน่
นั่นแหละ
ระวังลายเพลงได้ไหม
เออลอกอะไรพี่
มันมี โอ้ย
เอ้า
หลุดเฉย
เว้ย
มันยิงคูมันยิงคู
อุ้ยไอ้เหี้ยบนนั่นมาตายวะเหี้ย
ไอ้มันชี้ตัวหนึ่ง ชี้ตัวหนึ่ง
มาตาย ชิดหนึ่งล็อกหนึ่ง โอ้โคตรจุ๋ยเลย
ยายไปไหนวะ ปัญญาดังเนี่ยไป แช่แช่ เอากระสุนหมด ไอ้เหี้ย
ไอ้หมดไอ้ทำได้ เพื่อเชียร์ไอ้ทำได้หมด มีแฟนกันวะ
อื้อหือ
กูบอกหูอ่ะ
มันอยู่ไหนวะ โอ้
โอ้ my god ใช่
เอ๊ะมันมาแตกว่ะ
โอเคครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ หรือคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ